สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนเพชรบุรีนะครับ ถนนเพชรบุรีหรือว่าถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก็คือเส้นเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ จะพามาดูนะครับ เป็นช่วงบรรยากาศของจากแยกอโศก ถนนเพชรบุรีนะครับ จะไปคลองตันนะครับ ในส่วนของแยกอโศกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ถนนตัดกันกับ อโศกมนตรีนะครับ ระหว่างถนนอโศกมนตรี กับถนนอโศกดินแดงนะครับ คือตอนขาไปเนี่ย จะวิ่งในเส้นทางของถนนอโศกดินแดง พอถึงถนนเพชรบุรีก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะว่านี่แหละคือแยก อโศกเพชรบุรีนะครับ ซึ่งถ้าตรงไปก็อโศกมนตรีนะครับ ซึ่งมี ชื่อเสียงนะครับในเรื่องรถติดขนาดมีสะพานข้าม ถนนเพชรบุรีก็ยังติดกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆนี่ รถติดกันมากเลยทีเดียวนะครับ ก็บ่นๆกันมาตลอดนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีนี่ก็ติดกันมายาวนานกันเลยทีเดียวนะครับ ใน ถนนช่วงนี้นะครับ หรือว่าแยกนี้ คือบางทีไปนี่ก็ คือเคยผ่านมาบ่อยๆนะครับ เส้นนี้เนี่ย ไฟเขียว สิบหก วินาที รถไปได้แค่ สาม คัน สี่ คัน ก็แดงอย่างเงี้ย ก็ทำให้รถติดกันไปที่ทำงานไม่ทัน เพราะตอนนี้ก็เป็นส่วนของออฟฟิศเยอะมากนะครับ เพราะว่า ถ้าตรงไป จากอโศกดินแดงก็จะเข้าสู่สุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด หรือว่าอโศกมนตรีเนี่ย อันนี้ก็เป็น ส่วนของออฟฟิศนะครับ เยอะมากทีเดียวเลยนะ สองฝากฝั่ง ฉะนั้นเนี่ย เส้นนี้ก็จึงเป็นเส้นที่รถติดกันมากนะครับ ครับเรามาดู บรรยากาศนะครับ แล้วก็ทัศน ภาพนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะครับ หลังจากเริ่ม สตาร์ทมาจากแยกอโศก นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมา ก็จะเป็นถนนเพชรบุรี หรือว่าเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ก็คือวิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้แต่ก่อนนี่ ก็จะเป็นสองฝากฝั่งเขาก็จะทำมาเป็น อาคารพาณิชย์ กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทั้งสองฝากฝั่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอมาเป็นช่วงนี้ก็จะเป็น ในแนวของออฟฟิศ เป็นตึกเป็นอาคาร กันมาแทนนะครับ แต่ก่อนนี้ก็แต่ละ ฝั่งแต่ละฝั่งไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ทำมาค้าขายขายของกัน มาช่วงนี้เขาก็เลยเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่าเป็นตึกสูงๆแล้วก็เป็นอาคารเช่าอาคารออฟฟิศ จะเยอะกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของ อาคารพาณิชย์หรือว่าขายของแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยม นะครับเขาก็เข้าไปซื้อกันตามห้างสรรพสินค้ากัน มากกว่า ก็เลย เปลี่ยนนะครับมาเป็น อาคารสูงๆนะครับเป็นอาคารเช่าแล้วก็คอนโดมิเนียม ขึ้นมานะครับคอนโดอพาร์ตเมนต์นี่ก็จะเยอะ แทนกันกับอาคารพาณิชย์แบบดั้งเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงถนนเพชรบุรีมุ่งหน้าไป คลองตันนะครับหรือว่าพระรามเก้า ฝั่งซ้ายมือก็ จะ เข้า อาร์ ซี เอ นะครับตรงนี้แล้วก็จะขนานกันกลับ ถนนพระรามเก้าในส่วนฝั่งขวามือก็ จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้นี่ก็เราวิ่งอยู่ บนถนนเพชรบุรีนะครับ อันนี้มีทางแยกที่เห็นนี่ก็จะเป็นทางแยกเข้าไป ซอยทองหล่อนะครับเมื่อสักครู่ มีแยกเข้าไปได้สอง ได้เรื่อยๆนะครับแต่มี ที่จุดสำคัญก็มีแยก ขวามือเนี่ยก็คือเข้าไปซอยทองหล่อสุขุมวิทนะครับ แล้วก็อีกซอยหนึ่งอีกแยกหนึ่งก็เป็นถนน เอกมัยนะครับก็จะไปสุขุมวิทเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะยังอยู่ในช่วงของถนน เพชรบุรี นะครับแล้วก็วิ่งตรงมารถไม่ติดเลยนะครับสำหรับวันนี้ แต่ถ้าจะติด ก็ไป ต้องไปฝั่งตรงครับตรงข้ามนะครับคือจะไปทาง ด้านหลังของท่านผู้ชมได้ดูนี่อันนี้เราไปด้านหน้าที่ จะไปถนน รามคำแหงนะครับ หรือว่าคลองตัน ครับ เนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงถนนเพชรบุรีนะครับ ไปได้ฉลุยเลยครับวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับไม่มีการ ติดสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะ ขึ้นสะพานนะครับ ข้ามคลองนะครับ นี่ฮะ อันนี้เลี้ยวไปถนนพระรามเก้านะครับ ซ้ายมือ แต่ว่า ตรงนี้เขาก็ทำถนนหลายเลนนะครับ เพื่อที่จะให้ อ่าไม่ให้รถติดนะครับ ใครจะไปฝั่ง ขวามือหรือว่าซ้ายมือก็แล้วแต่สะดวกนะสำหรับแอดเองนะครับ มาเส้นกลางนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถึงถนนเพชร แยกคลองตันเลยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปตรงแยกคลองตันนี้นะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ